สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS พร้อมรายงานตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เปิดรายการมาต้องสดใสกระชากวัยสักนิดหนึ่งเพราะเราฉกน้องๆนะคุณผู้ชมจากเวทีการประกวดสุดยิ่งใหญ่เรียกว่าเป็นการประกวดร้องเพลงเฟ้นหาเยาวชนคนเก่งนะเรียกว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆแล้ววันนั้นเล็กซี่ก็ไปเป็นกรรมการในงานด้วยนะคุณผู้ชมกับเวทีประกวดร้องเพลงค่ะ บริดจ์ ไนน์ โมเดลลิ่ง คิดส์ คอนเทสต์ 2023 นั่นเองนะฮะจะเป็นใครกันบ้างรวมไปถึงค่ะผู้บริหารคนเก่งของเรานะฮะกรรมการบริหารและสื่อสารองค์กรบริดจ์ ไนน์ค่ะคุณภัทรเดช ทรงสิริวรกุลและน้องๆนะฮะรางวัลชนะเลิศจากเวทีบริดจ์ ไนน์ โมเดลลิ่ง คิดส์ คอนเทสต์ 2023 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แต่ละคนนี่โอ้โหพลังเสียงเดี๋ยวให้โชว์นะ
ครับ
เดี๋ยวให้โชว์สุดยอดนะรวมไปถึงคุณเม้งภัทรเดชค่ะก็จะมาพูดถึงเรื่องราวบรรยากาศที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะแต่ก่อนอื่นค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องของสุขภาพอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆการดูแลตัวเองค่ะในแบบฉบับเลยนะคุณผู้ชมให้สมุนไพรปฏิบัติและดูแลคุณผู้ชมค่ะด้วยสมุนไพร9ชนิดสำหรับผลิตภัณฑ์
ครับ
DB9 นั่นเองวันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับแฟนรายการโดยเฉพาะเบอร์ขึ้นหน้าจอแล้ว 026669456 ย้ำนะ 026669456 สแกน QR Code ที่ด้านหน้าจอได้ด้วย add ไลน์ add สั่งซื้อได้เช่นกันที่แอดมายาไลฟ์สะดวกช่องทางไหนสั่งซื้อได้ช่องทางนั้นเริ่มต้นรักสุขภาพตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญกันต่อเลยนะฮะเป็นยังไงบ้างคุณภัทรเดชหายเหนื่อยยังคุณเม้ง
ยินดีเลยฮะ ก็โอ้ต้องบอกว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะกว่าจะฟื้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็หลังจากที่จัดประกวดไปเสร็จเราก็มีเดินสายทำ
ค่ะ
PR ต่อนะกับน้องๆใช่ถูกต้องครับ
อ๋อประชาสัมพันธ์ต่อเลยเรียกว่าเป็นการต่อยอดสำหรับเวทีการประกวดนะ
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
และก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าน้องๆเยาวชนคนเก่งแต่ละคนเนี่ยเรียกว่าเก่งมากปีนี้เก่งมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นในรุ่นจูเนียร์รุ่นซีเนียร์
ครับ
นะฮะโอ้โหหลากหลายรุ่นเลย
ถูกฮะ ครับผม
มาเริ่มต้นแนะนำและทำความรู้จักกันดีกว่าว่าน้องๆผู้ชนะเลิศแต่ละท่านเนี่ยชื่อเสียงเรียงนามยังไงแล้วน่ารักขนาดไหนเริ่มต้นเลยค่ะ อ่ะเริ่มต้นหนูเลยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภาวนาน้อยนวล ชื่อเล่นชื่อน้องปิ่นโต อายุ 9 ขวบค่ะ หนูได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ค่ะ
สาขาอะไรคะ
สาขา ไทยลูกทุ่งค่ะ
อ๋อไทยลูกทุ่งนั่นหมายความว่าคุณจะต้องร้องเพลงแนวสไตล์ลูกทุ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมประมาณนี้นะคะไปหนุ่มคนต่อไปกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณภัทร จีระธวัชชัย ชื่อเล่นชื่อแพทอายุ 15 ปีครับ
น้องแพทรุ่นไหนลูกได้รางวัลรุ่นไหน
รุ่นซีเนียร์ครับ 13-20 ปี
ครับ
ประเภทไหนคะ
ไทยสากลครับ
ไทยสากลนะเอาโหนี่ก็สุดยอดเช่นกันไปคนต่อไปกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อขวัญเอยชื่อเล่นนักกิตาโรจน์รัตนการค่ะ
โอเค
ได้รางวัลอะไรคะ
จูเนียร์ สากลค่ะ
ได้รางวัลชนะเลิศรุ่นจูเนียร์
จูเนียร์ครับ
ประเภทสากล
สากล
ขวัญเอ่ยชื่อเพราะจังเลยอ่ะใครตั้งให้อ่ะลูก
มามีกับป๊าป๊าค่ะ
มามีกับป๊าป๊าตั้งให้ขวัญเอ้ยขวัญมาอย่างเงี้ยเหรอประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเจาะลึกกันไปคนต่อไปกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแพรไพลินสมชัยมงคลค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเชลซีค่ะ หนูมาจากโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ค่ะ
ได้รางวัลอะไรคะน้องเชลซี
รุ่นจูเนียร์ค่ะ ขวัญใจค่ะ
ขวัญใจ
สนใจ
นะขวัญใจขวัญใจอะไร ขวัญใจใครคะ
ขวัญใจบิดนายค่ะ
อ่า
อ๋อขวัญใจบิดนายนะฮะได้รางวัลขวัญใจบิดนายค่ะไปคนต่อไปกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิทยาพรรุ่งโรจน์วิริกุล ชื่อเล่นชื่อน้องเพอร์ลี่นะคะ หนูได้รับรางวัลบิ๊กโหวตกับขวัญใจบิชนายค่ะ
โอเค
หนูอายุ 10 ปีค่ะ
ครับ
สอง
รุ่น
ผม
รางวัลเลย
จูเนียร์
ครับ
สองถ้วยคุณก็ถือสองถ้วยอย่างเงี้ยเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่นะผู้ชมเรียกว่าเยาวชนคนเก่งใครในนี้ใครอายุน้อยสุด หนูเท่าไหร่ลูก8
น่า
ขวบนะฮะแล้วก็พี่แพทเท่าไหร่
15 ครับ
15เนี่ยแรงอายุก็จะแตกต่างกันนะฮะเรามีกัน2ประเภทเหรอคะคุณเม้งคะ
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ เราจะมีรุ่น senior และ junior นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิด junior อยู่ที่6นะครับ6ถึง12นะครับ แล้วก็13ถึง20 จะเป็น senior ครับผมพี่เล็ก
ค่ะ ต้องถามถึงว่าการจัดงานนะฮะวัตถุประสงค์ในการจัดเวทีนี้ขึ้นมาเริ่มต้นมายังไงคะ
ครับ โอ้ประกวดของเราเนี่ยจัดมาเป็นปีที่ 9 แล้วนะฮะสำหรับปีนี้กับทาง
ค่ะ
บริดจ์ ไนน์ โมเดลลิ่ง คิดส์ คอนเทสต์ 2023 นะฮะแล้วก็เราเวทีเราเนี่ยเป็นสะพานก้าวแรกสำหรับน้องๆ
ค่ะ
คนรุ่นใหม่ที่ต้องการหาประสบการณ์จากเวทีการประกวดร้องเพลงนะครับแล้วก็
อ่ะ
ใครที่ต้องการที่อยากจะมาหา passion ตัวเองเนี่ย
ค่ะ
เวทีเราเนี่ยก็จะเป็นเวทีแรกๆนะครับที่จะค้นหา passion ตัวเองของน้องๆเช่นกันครับพี่เล็กครับผม
เรามีภาพบรรยากาศนะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศการประกวดในวันนั้นค่ะซึ่งต้องบอกว่าอบอุ่นเนาะ
ครับ
อบอุ่นมากๆจัดการประกวดกันที่ไหนยังไงคะ
เราจัดกันที่โรงละครชั้น2นะครับคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับครั้งนี้ต้องขอบคุณทาง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาด้วยนะฮะที่
ค่ะ
มอบพื้นที่ดีๆให้กับเราแล้วก็ทางคณะนะครับก็ต้องขอบคุณทางนี้เลยแล้วกันนะฮะว่า
ค่ะโอ้โห นี่คือคนเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
นะฮะ ใช่นี่ก็จะเป็นทางหัวหน้าภาควิชาแขนง
ค่ะ
ศิลปะการละครนะครับ
ค่ะ
ทางสวนสุนันทานั่นเองนะครับก็ต้องขอบคุณคุณครูผ่านรายการด้วยนะฮะขอบคุณครูปอด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อนี่คุณครูปอนะฮะก็คือขึ้นไปพูดคุยอันนี้บรรยากาศ
นะฮะ ครูปอครับผม อันนี้ตอนช่วงรับรางวัลนะฮะแล้วก็
อันนี้บรรยากาศอะไรคะ อ๋อ
นี่จะเป็นกรรมการ
ค่ะ
แล้วก็มีท่านประยงชื่นเย็นนะครับเป็นนายกสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยให้เกียรติมาร่วมมอบรางวัลให้กับน้องๆในวันนั้นด้วย
ค่ะ โอ
นะฮะครับผมอันนี้ก็เป็น
้นี่คนเยอะมากนะ
เยอะๆฮะ
ผู้เข้าประกวดเยอะมากๆเลย
เต็มฮอลล์แล้วก็ล้นเก้าอี้เสริมนะ <laughs> วันนั้น
ค่ะ รวมไปถึงคณะกรรมการล่ะคุณมีกี่ท่านคะ
ครับผม โอ้ หนึ่งในนั้นครับมีพี่เล็กซี่
ค่ะนี่นั่นคือเล็กซี่นะ
นะฮะเป็น
ไปแล้วเห็นบรรยากาศน่ารักมาก
ใช่แล้วก็จะมีครูป้อม
ค่ะ
นะครับครูจังโก้
ค่ะ
ครูวิวครูฝนนะครับแล้วก็พี่เล็กเนาะรวม5 ท่าน
อ๋อ ห้าท่านนะห้าท่านด้วยกันคุณผู้ชมและกรรมการแต่ละคนเนี่ย
ครับผม ใช่ใช่ฮะ
ขับเคี่ยวกันมากตีกันมากตีกันอยู่หน้าเวทีเนี่ยแหละว่าจะให้คะแนนน้องๆยังไงบ้างนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่ามีการแบ่งประเภทแบบชัดเจนประเภทมีกี่ประเภทรุ่นสองรุ่นถูกไหม
ถูกต้องฮะ ใช่ฮะ ครับ มี2รุ่นแต่แบ่งเป็น3ประเภทเพลงการประกวด
อ่า ค่ะมีประเภทยังไงบ้าง
นะฮะ เราแบ่งเป็น2รุ่นนะครับเป็นรุ่น
ค่ะ
senior แล้วก็รุ่น junior นะครับโดยประเภทเพลงมีทั้งหมด3ประเภทเพลงก็คือไทยสากลสากล
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ไทยลูกทุ่งแต่สำหรับปีนี้รุ่น
อ่า
senior
ค่ะ
จะมีเพียง2ประเภทเพลงเท่านั้นก็คือมีไทยสากลกับสากลครับผมครับ
อ๋อ ค่ะ อ่ะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่ามาคุยกับน้องๆน้องปิ่นโตบ้างน้องปิ่นโตเนี่ยคือก่อนหน้านี้หนูได้มีประกวดเวทีไหนหรือว่าหนูชื่นชอบเรื่องของการร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่คะปิ่นโต
คือตอนเด็กๆอะค่ะหนูแบบหนูชอบฟังเพลงอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วตอน4
ค่ะ อ่ะ
ขวบหนูก็แบบเริ่มมาหัดร้องเพลงเองค่ะแล้วพอหนูก็ฝึกไปเรื่อยๆจนถึงขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ อืม นี่นะฮะคุณผู้ชมบอกว่านี่คุณผู้ชมกล้องนี้นะบอกว่าหนูทำไมดูสดใสมากเลยอ่ะคือจริงๆแล้วเรียนร้องเพลงไหมลูก
ไม่เรียนค่ะ
ไม่เรียน ไม่เรียนคือเกิดมาเนี่ยชื่นชอบร้องเพลงแต่กี่ขวบนะ
ฝึกเอง
ประมาณ4 ขวบค่ะ
4 ขวบคืออูแวะอูแวะได้ปุ๊บนี่คือร้องแล้ว
เจ้า
จำได้ไหมเพลงแรกที่หนูร้องคือร้องเพลงอะไร
อันนี้หนูก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่านานแล้วค่ะ
จำไม่ได้ ค่ะแต่ชื่นชอบเรื่องของเพลงลูกทุ่ง หรือเพลงสากลหรือเพลงสตริง ชื่นชอบเพลงแนวไหนมากกว่ากัน
หนูว่าหนูชอบสากลค่ะลองมาจากสากลก็จะเป็นลูกทุ่งแต่ว่า
อ๋อ
สากลหนูยังไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะหนูก็สามารถร้องได้หลายแนว
ก็เลยแบบ ใช่ค่ะ
แต่ว่าลูกทุ่งมันค่อนข้างยากนะน้องปิ่นโต แต่หนูก็ทำได้ดีเลย คือมันยากตรงไหนอะลูกทุ่งยากตรงไหนบ้างคะ
ยากตรงที่ลูกเอื้อนกับลูกคอค่ะ
ค่ะ ลูกเอื้อนกับลูกคอค่อนข้างยากเนาะ
ใช่ค่ะ
เอื้อนยังไงไหนไหนไหนอย่างน้องๆหลายๆคนที่เขาไม่ได้เรียนเนี่ยแต่ไม่ได้เรียนเรื่องของการร้องเพลงแต่เขาชื่นชอบเรื่องของการร้องเพลงแนวลูกทุ่งต้องเอื้อนยังไงบ้าง ต้องฝึกยังไงคะหนูฝึกยังไง
แบบหนูก็ร้องไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ ร้องไปเรื่อยๆ
ลอง test ให้พี่เล็ก
ฟังเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะฟังเรื่อยๆแล้วก็ร้องตามเรื่อยๆจนแบบสร้างลูกเอื้อนลูกคอเองได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อยู่บ้านร้องเพลง บ่อยไหม
ทั้งวันค่ะ
ทั้งวัน
ทั้งวัน
ไหนไหนไหนลองบรรยากาศเนี่ยตอนนี้นะน้องปิ่นโตอยู่บ้านแล้วหนูลองฝึกร้องเพลงนะลองเอามาสักท่อนหนึ่งลองฝึกร้องให้กับผู้ชมได้ดูเผื่อพี่ๆน้องๆเยาวชนคนเก่งหลายๆคนเนี่ยอยากจะเก่งเหมือนน้องปิ่นโตบ้าง ไหนลองดิ
เสียงตะโพนปะติงเทงขึ้นสาธุการกึกก้องกังวานไป ทั่วลานประรำพิธี
โอ้โห พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวจะมีช่วงให้โชว์แบบพิเศษเต็มๆด้วยนี่คือเราก็ฝึกมาช่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกจังหวะเองอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะ
เก่งจังเลยอะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าน้องที่ไม่ได้เรียนเรื่องของการร้องเพลงแต่ร้องได้สุดยอดและเพราะมากกี่ขวบนะลูก
9 ขวบค่ะ
9 ขวบเก่งขนาดนี้เลยค่ะ มาหนุ่มคนต่อไปน้องแพทบ้างน้องแพทชื่นชอบเรื่องของการร้องเพลงตั้งแต่กี่ขวบคะ
ตั้งแต่ประมาณ6-7ขวบได้แล้วครับตั้งแต่เด็กๆเลย
เพราะอะไรทำไมถึงชอบร้องเพลง
เพราะว่าเป็นคนชอบศิลปะแล้วก็ชอบฟังเพลงอยู่แล้วครับ
อ๋อระหว่างศิลปะกับระหว่างร้องเพลงชอบอันไหนมากกว่ากัน
ร้องเพลงมากกว่าครับ
ร้องเพลงฝึกร้องเพลงแนวไหนสไตล์ไหนบ้าง
ไทยป๊อปแล้วก็สากลทั่วไปครับ
อ๋อไทยป๊อปก็คือเพลงวัยรุ่นทั่วๆไป
ใช่ใช่ครับ
นะฮะเพลงสากลด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าในเวทีนี้คุณนำเพลงอะไรมา หมายถึงว่าแนวเพลงแนวไหนเอามาประกวด
แนวไทยป๊อปเนี่ยแหละครับ
อ๋อแนวไทยป๊อปคือเราชื่นชอบเรื่องของไทยป๊อปอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะอย่างน้องปิ่นโตเนี่ยเขา4 ขวบคุณกี่ขวบ6 ขวบเพลงอะไรจำได้ไหมฝึกร้องเพลงอะไรเพลงแรก
จำไม่ได้แล้วครับนานมากแล้ว
แล้วศิลปินคนไหนที่เราแบบชื่นชอบ
โจอี้ภูวศิษฐ์ครับ
พี่เขาเพิ่งดังนะแต่ตอนนั้นคุณ6 ขวบกับ15ก็ประมาณเกือบ9 ปี
ใช่
ใช่
ก่อนหน้านี้ก็ต้องมีสิ ก่อนพี่โจอี้คุณต้องมีชื่นชอบใครอีกแหละ
ก็มีเป็นศิลปินเมืองนอกอะครับ
โอ้ก็เป็นไอดอลของน้องนะฮะก็คือน้องแพทต้องถามแบบนี้ว่าหนูเดินสายประกวดไหมเป็นเด็กเดินสายประกวดร้องเพลงไหม
ใช่ ใช่ครับชอบประกวด
อ๋อชื่นชอบร้องเพลงแล้วก็ประกวดมาหลากหลายเวที
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะและเวทีนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกหนึ่งก้าวของเราด้วยนะคะไปอีกหนึ่งสาวน้องขวัญเอ๋ยบ้างขวัญเอ๋ยชื่นชอบการร้องเพลงแต่กี่ขวบคะ
หนู ชอบร้องเพลงตั้งแต่4หรือ5ขวบค่ะ
4-5 ขวบ
เอ่ม หนูชอบร้องเพลงตั้งแต่หนูแบบร้องไปร้องเป็นภาษาไทยก่อนเพราะว่าหนูชอบร้องเพลงภาษาไทยวันนั้นแล้วก็มามีกับป๊าป๊าก็เริ่มรู้ว่าชอบร้องเพลงเหรอหนูก็บอกว่าใช่หนูชอบร้องเพลง
ค่ะ มามีป๊าป๊าถามเหรอ เขาถามหนูว่าชอบร้องเพลงไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เขา ใช่หนูก็บอกว่าหนูชอบมากเลยค่ะเลยเขาก็ไปหาคนที่ฝึกร้องเพลงกับหนูอะแบบสอนร้องเพลงหนูก็บอกว่า
ค่ะ อ๋อ
อืมก็ดีนะหนูก็อยากนะหนูก็ไปเริ่มร้องเพลงร้องเพลงไปจนถึงตอนนี้แล้วอะค่ะ
ค่ะ เห็นบอกว่าคุณเนี่ยความสามารถไม่ใช่แค่การร้องเพลงนี่คุณสามารถเต้นได้ด้วย
ใช่
เห็นบอกว่าหม่าม้าป๊าป๊าพาไปเรียนเต้นด้วยเหรอ
อืมกำลังค่ะ
กำลังนะฮะเห็นบอกว่าหม่าม้าป๊าป๊าเนี่ยหาครูประกาศหาอยู่นะฮะได้ยังได้ครูยัง
เออคิดว่าได้แล้วนะคะอาจจะ
นอกจากการร้องเพลงหนูชอบอะไรอีกหนูชื่นชอบอะไรอีก
หนูชอบวาดรูป
เอาวาดรูป
แล้วก็หนูคิดว่าหนูก็ บางครั้งก็ชอบเต้นเหมือนกันนะ
ค่ะ
อะไรแบบนั้นหนูคิดว่าสามพวกนั้นหนูชอบมากค่ะ
โอ้นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมที่ สำเนียงภาษาเนาะดีมากหนูเรียนโรงเรียนอินเตอร์ไหมคะ
เรียนโรงเรียนอินเตอร์ค่ะ
อ๋อทำให้ภาษาในการสื่อสารในบทเพลงสื่อสารได้เป็นอย่างดี
ใช่
นะคะอ้าวมาอีกหนึ่งคนของเราค่ะคุณผู้ชมสาวน้อยเด็กน้อยของเรานะฮะอ่ะมาหนูชื่นชอบร้องเพลงแต่กี่ขวบคะน้องเชลซี
ประมาณ4 ขวบค่ะ
ค่ะอ่ะ4 ขวบเพลงอะไรจำได้ไหมฝึกเพลงอะไรอ่ะ
จำไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้8 ขวบก็4 ปีกับบนเส้นทางสายร้องเพลง
ค่ะ
ชื่นชอบเพลงแนวไหน ชื่นชอบเพลงแนวไหนสไตล์ไหนคะ
สากลกับไทยสากลค่ะ
อ๋อสากลกับไทยสากลนะคะแต่บนเวทีประกวดนี้เนี่ยคุณสามารถเต้นด้วยร้องด้วยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วไปเรียนเต้นมาจากไหนคะน้องเชลซี
ก็ที่นครสวรรค์นะคะ
อ๋อบ้านอยู่นครสวรรค์
ค่ะ
มาอัดรายการกรุงเทพเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้โหนี่สุดยอดมากคุณผู้ชมแล้วเพื่อนๆว่ายังไงบ้างในโรงเรียนหลังจากที่หนูได้รับรางวัลแล้วเนี่ยเพื่อนๆว่าไงบ้าง
เพื่อนๆก็บอกว่าดีนะยังไงอย่างนี้
ดีนะเก่งนะแบบนี้นะฮะ
ใช่ประมาณ
ก็เด็กน้อยเนาะ4-8 ขวบเองถือว่าเก่งมากค่ะคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งสาวของเราค่ะคนนี้ก็เก่งมากๆเช่นกันนะฮะน้องเพอร์รี่นะฮะเพอร์รี่วันนั้นเนี่ยก็เพอร์รี่เขาค่อนข้างเก่งมากเลยนะฮะรางวัล2รางวัลที่การันตีเนี่ยหนูได้รางวัลอะไรบ้างนะลูก
ได้บิ๊กโหวตกับขวัญใจค่ะ
บิ๊กวอร์ดแสดงว่าคุณมีแฟนคลับค่อนข้างเยอะ
ใช่
คุณตกแฟนคลับมายังไงบ้างหรือคุณมีฐานแฟนคลับยังไงบ้างคะน้องเพอร์ลี่
ก็ ป๊าป๊ามาม่าก็แค่โพสต์ลงแล้วหนูก็แค่บอกว่าเชียร์ด้วยนะคะฝากโหวตด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็บอกเบอร์ที่ว่าของ
อ๋อ
Bridge 9 เขาให้บอกอะค่ะว่าเป็นหมายเลขอะไร
ค่ะ อ๋อนี่นะมีแฟนคลับค่อนข้างเยอะแล้วเพื่อนๆที่โรงเรียนว่ายังไงบ้างหลังจากเราประกวดเสร็จสิ้นแล้วหลังจากที่เราได้รับรางวัลแล้วเนี่ยค่ะ
เพื่อนๆเขาก็บอกว่าแบบโอ้เก่งจังเลยที่ได้แล้วแบบว่าเดี๋ยวจะช่วยเชียร์นะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อ๋อนี่น่ารักจังเลยชื่นชอบร้องเพลงแต่กี่ขวบคะน้องเพอร์ลี่
4 ขวบครึ่งค่ะ
4 ขวบครึ่งนะฮะทำไมเสน่ห์ของการร้องเพลงเราถึงไปชื่นชอบเขาเพราะอะไรชื่นชอบเพลงเพราะอะไร
ต้องบอกว่าเหมือนกับว่าตอนแรกคือหนูไม่เอาอะไรเลยแล้วแม่ก็ไปหาตอนแรกเล่นเปียโนเก่งมากค่ะแล้วครูแล้วหนูก็ร้องเพลงกับครูแบบเล่นๆตอนนั้นไม่คิดจริงจังแล้วเหมือน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ร้องแบบนั้นไปเรื่อยๆแล้วแม่ก็ถามว่าชอบจริงๆใช่ไหมเพราะว่าตอนเด็กๆหนูเป็นเด็กที่แบบ ไม่เอาอะไรเลยอะค่ะเพราะว่าเวลาชอบก็ชอบแค่แป๊บเดียวแต่ว่าก็ทำประมาณ1
อ๋อเหรอ
ปีได้แม่ก็
ค่ะ
ไปหาครูค่ะจำได้ค่ะ
อ่า นี่คือสิ่งที่สำคัญคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตลูกๆเนาะว่าหนูชื่นชอบอะไรกันส่วนใหญ่จะชื่นชอบเรื่องของการร้องเพลงส่วนใหญ่ชื่นชอบเรื่องของการศิลปะ
ครับ
เรื่องของการเต้นนะคุณพ่อคุณแม่สังเกตค่ะแล้วก็ถามลูกๆเลยว่าชื่นชอบหรือเปล่าเหมือนคุณพ่อคุณแม่น้องขวัญเอ๋ยคุณพ่อคุณแม่น้องเพอร์รี่รวมไปถึงน้องๆทุกๆคนเขาก็จะถามเลยชอบไหมถ้าเธอชอบฉันสนับสนุนให้ไปต่อแบบนี้ถูกไหมคะเด็กๆเนาะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆคุณเม้งหลังจากที่เห็นน้องๆ
ถูก ครับ
เก่งๆแบบนี้เนี่ยผลผลิตจากเวทีการประกวดนี้ชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจครับก็คือ9ปีที่ผ่านมาก็มีหลายคนนะฮะน้องๆหลายคนที่ประกวดเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ประสบความสำเร็จไปหลายหลายเบอร์แล้วต้องเรียกหลายเบอร์เลยนะครับตอนนี้ก็เป็นดารากันไปบ้าง
อ่า ค่ะ
บางคนก็เดบิวต์ไปเมืองนอกกันนะฮะ
อื ม
โอ้เยอะเลยฮะต้องบอกว่าทุกปีจะมีช้างเผือก
ค่ะ
แฝงอยู่ในเวทีเสมอเลย
อ๋อนี่อ่ะช้างเผือกเนี่ยตัวจริงเนี่ยแต่ละคนนี่คือช้างเผือกเก่งมากๆค่ะ
ต้องเรียนตามตรง ถูกต้องฮะผมก็คิดว่าหนึ่งในนี้ในอนาคตก็คงจะเป็นศิลปินหรือนักร้องที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะฮะ
ใช่
มีครับมีเห็นอยู่
สิ่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมขาหลายๆคนบอกว่าน้องๆจากเวทีการประกวดเนี่ยอยากเห็นน้องๆโชว์ความสามารถกันบ้าง พร้อมไหมเด็กๆกับการโชว์ความสามารถโชว์เพลงที่เราเอาชนะใจท่านคณะกรรมการได้ ปิ่นโตพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
อ่ะขอนิดนึงคุณผู้ชมเรียกว่าส่งกำลังใจมาหาน้องๆได้นะเพราะน้องๆเนี่ยทำเต็มที่แล้วก็โชว์เต็มที่ค่ะกับเวทีการประกวดร้องเพลงนะครับ บริดจ์ ไนน์ โมเดลลิ่ง คิดส์ คอนเทสต์ 2023 นะในปิ่นโตในสาขา จูเนียร์สาขาไทยลูกทุ่ง
จูเนียร์ ไทยลูกทุ่ง ครับ
ชนะเลิศ
ใช่ครับ
ถูกไหมคะอ่ะมาโชว์กันเลยค่ะเริ่มต้นกันคนแรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อะไรไหมคะ เสียงตะโพนปะติงเทงขึ้นสาธุการกึกก้องกังวานไป ทั่วลานประรำพิธี10 นิ้ว ประนดจะลดลงพื้นธรณี พระแม่ วารีลูกทำพิธี เสียงทาย
โอ้โห สุดมากลูกสุดยอดมากนะฮะน้องปิ่นโตสมควรแล้วล่ะค่ะที่หนูได้รางวัลชนะเลิศมานะฮะภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
นี่
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเก่งขนาดนี้เดี๋ยวมีครั้งต่อๆไปแน่นอนนะคะไปหนุ่มคนต่อไปน้องแพทบ้างนี
นะครับ
่
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย โอม
โอ้โห น้องแพทรู้ไหมว่า รุ่นคุณสาขาคุณเนี่ยคู่แข่งคุณเบียดมาก
ก็รู้อยู่ครับ
เนาะ
ใช่
คู่แข่งแบบเบียดมากจริงแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะในสาขา
ชนะเลิศ
ไทยสากล
ลูก ไทยลูกครับผมไทยสากล
นะฮะไทยสากลนะฮะไปคนต่อไปน้องขวัญเอ่ยบ้าง
ครับ นะครับ
Look at you, look at me, I don't know who to be. Mother, is it wrong, is it right? Be the thief in the night. Mother, tell me what to do. I was once like you, my child, slightly insecure. Argued with my mother too, thought I was mature. But I put my heart aside and I used my head. Now I think it's time to learn what dear old mama said.
โอ้โห นี่ สุดจริงขวัญเอ่ยนะไม่ว่าจะเป็นลีลาด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพลังเสียงด้วยแล้วก็ accent ในการที่ออกเป็นอักขระภาษาอังกฤษเลิศอันนี้สุดยอดจริงๆนะคะไปสาวคนต่อไปกันต่อค่ะ นะคะมาน้องเชลซีค่ะ มา โชว์ความสามารถกันคุณผู้ชมเด็กๆแต่ละคนเนี่ยเก่งมาก
Ooh, I sick you, sick you, sick you every time. I know my I'm, I like your style. You do make me, make me, make me wanna try. I know I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, whoa. I never seen anybody do that thing you do before. So they say, move for me, move for me, move for me, yeah. And when you're done, I make you do it all again, I like it.
โอ้ สุดยอดจริงๆนะฮะน้องเชลซีของเราค่ะมาอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมปิดท้ายคนนี้ก็เก่งมากๆเช่นกันสำหรับน้องเพอร์รี่นะมาเพอร์รี่ขาโชว์ความสามารถกันเลยค่ะ
Up way they walk, up way they run, up way they say all day in the sun. Wonder free, wish I could be part of your world. What would I give if I could live out of this water? What would I pay to spend a day warm on the sand?
โอ้โห เห็นไหมคุณผู้ชมแต่ละคนเนี่ยนะฮะร้องเก่งมากๆเลยนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าแต่ละคนเขามีความสามารถเฉพาะตัวที่แตกต่างกันนะฮะน้องปิ่นโตอยากจะบอกอะไรกับครอบครัวอยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นแรงสนับสนุนให้กับหนูบ้างหนูอยากจะบอกอะไรบ้างคะ
หนูอยากจะขอบคุณคุณพ่อและคุณแม่ที่สนับสนุนหนูให้หนูเป็นเดินสายประกวดอะไรพวกนี้แล้วมาได้รางวัลค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเด็กเก่งนะน้องปิ่นโตนะฮะไปน้องแพทอยากจะบอกอะไรกับคนที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่และคนในครอบครัวบ้างคะ
ก็อยากจะขอบคุณพวกเขามากๆครับที่คอยสนับสนุนผมอยู่ตลอดแล้วก็อยากให้ติดตามผลงานผมต่อๆไปด้วย
ผลงานต่อๆไปนะฮะน้องขวัญเอ่ยบ้างอยากจะบอกอะไรกับแรง
ใช่ครับ
support และแรงสนับสนุนหนูบ้างคะ
หนูอยากขอบคุณเขาว่าที่เขา push หนูเข้าไปในแบบสายนี้แล้วก็เขา support หนูมากหนูจะทำและให้หนูแบบ ทำแบบนี้ได้อะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพ่อกับแม่
โดยเฉพาะป๊าป๊าหม่าม้าใช่ไหม นะฮะคนต่อไปมาอยากจะขอบคุณอยากจะบอกอะไรกับครอบครัวบ้างคะน้องเชลซี
หนูอยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คอยสนับสนุนหนูให้หนูได้รางวัลนี้มาค่ะ
แรงสนับสนุนคือสิ่งที่สำคัญมากๆเป็นพลังในการผลักดันนะคะน้องเพอรี่บ้าง อยากจะบอกอะไรอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะ
อยากจะขอบคุณแม่กับพ่อค่ะที่แบบว่าเวลา ขอบคุณในวันนั้นที่แบบว่าผลักดันแล้วรู้ว่าหนูชอบแบบนี้ แล้วก็ผลักดันให้หนูมีแรง support แล้วก็ทำให้เต็มที่หนูก็จะทำให้เต็มที่ในเรื่อยๆค่ะ
นี่ อย่าหยุดฝันนะเด็กๆไปต่อนะในทุกเวทีเพราะเส้นทางที่รอเราอยู่อีกมากมายคือการร้องเพลงความสุขของเรานะและคนฟังก็จะมีความสุขแบบนี้ด้วยคุณเม้งค่ะในฐานะเจ้าของเวทีอยากจะบอกอะไรอยากจะขอบคุณอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับผม ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณแรงผลักดันจากสถาบันครอบครัวก่อนนะก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ขอบคุณคุณครูที่สอนน้องๆนะฮะจนมีผลผลิตออกมาจนเห็นวันนี้ว่าน้องๆได้รางวัลแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณผู้เข้าประกวดทุกท่านจากทุกๆบ้านทั้งประเทศไทยเลยฮะที่เข้ามาแบบล้นหลามจริงๆในปีนี้นะฮะก็หวังว่าในปีหน้านะฮะ คงจะได้พบกันอีกกับกิจกรรมตรงนี้แน่นอนกับ 2014 บริดจ์ ไนน์ โมเดลลิ่ง คิดส์ คอนเทสต์ ครับผม
ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
สำหรับการติดตามนะครับที่เดียวเลยคือ B9 Fan Club นะครับเป็นแฟนเพจพิมพ์แบบ B ตัว B เลข 9 แล้วก็แฟนคลับติดกันนะจะเจอเพจเราแน่นอนเลยฮะ
นี่นะฮะอย่าหยุดฝันนะเด็กๆย้ำเลยนะเพราะว่าทุกคนมีความฝันค่ะคุณผู้ชมค่ะและความฝันแต่ละความฝันค่ะจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าไม่ลงมือทำนะฮะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆค่ะสำหรับน้องๆผู้ชนะเลิศนะจากเวทีการประกวดค่ะ
ครับผม ครับผม
บริดจ์ ไนน์ โมเดลลิ่ง คิดส์ คอนเทสต์ 2023 รวมไปถึงคุณเม้งภัทรเดชนะฮะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม
นี่เห็นแล้วมีความสุขจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเยาวชนคนเก่งนะฮะสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ DB9 ชื่อใกล้เคียงกันนะฮะ DB9 ค่ะการดูแลแบบองค์รวมด้วยสมุนไพร9ชนิดนะฮะสามารถสั่งซื้อได้เลยเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้ว 026669456 ย้ำนะ 026669456 สแกน QR Code ที่ด้านหน้าจอ add ไลน์ add สั่งซื้อได้เช่นกันที่แอดมายาไลฟ์วันนี้หมดเวลาของรายการสะดุดคนดังแล้วคุณผู้ชมติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งหมดลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เย้